สวัสดีครับ ผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ก็จะทำการนะครับติดตั้งชุดอัปเกรดเครื่องเสียงรถยนต์นะครับกับรถ Mitsubishi Xpander นะครับซึ่งคุณลูกค้าเลือกชุดโปรโมชั่นนะครับที่เราจัดไว้ให้นะครับในงบอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับซึ่งประกอบด้วยลำโพงเสียงกลางแหลมนะครับตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมของแบรนด์ MTX Audio นะครับรุ่น TX465C นะครับเป็นลำโพงคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Interbrand นะครับจำนวน 4 ข้างนะครับหรือว่า 2 คู่นะที่จะติดตั้งแทนที่ลำโพงเดิมที่ประตูนะครับติดตั้งพร้อมกับ spacer ตรงรุ่นนะตัวนี้ก็เป็น spacer ตรงรุ่นนะติดตั้งโดยที่ไม่ต้องไป ทุบรถด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปตัดไม้ใส่ด้วยนะครับ spacer ตรงรุ่นยังไม่พอนะครับมันต้องใช้ ตัว spacer เสริมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งตัวนี้เพื่อที่จะ หลบเหล็ก ของรถนะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัดเจาะทุบรถได้นะครับตัวนี้ ติดตั้งพร้อมชุดปลั๊กตรงรุ่นนะครับติดตั้งโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อสายลำโพงเดิมรถด้วยนะครับก็จะเป็นชุดปลั๊กตรงรุ่นพร้อม spacer ตรงรุ่น หนาแบบนี้เลยนะครับ ติดตั้งพร้อม sub box นี่แบรนด์ไทยสายฟ้านะครับเป็น sub box คุณภาพดีนะครับราคาไม่สูงนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งไว้ใต้เบาะนะครับอันนี้เราก็ถอดลำโพงเดิมออกมาแล้วอันนี้คือ ลำโพงเดิมที่แถมมากับรถนะครับนี่งานด้านหลังของเขาเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าตอนนี้ก็จะถอดออกมา4ข้างนะครับเราก็จะเปลี่ยนลำโพงใหม่เข้าไปแทนที่เดิมนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตัวช่อง ลำโพงเดิมลำโพงเดิมรถนะครับที่เราถอดลำโพงออกไปแล้วนะครับช่องเนี่ยมันจะไม่กลมนะถ้าหากเราใช้ spacer 1ชั้นนะครับ เสียบไปแทนที่แบบนี้ แบบนี้นะครับ spacer พอเราใส่เข้าไปเสร็จก็หมุนนะครับ ถ้าหากเอาลำโพงมาใส่เนี่ยมันก็ยังติดโครงเหล็กอยู่นะครับเราก็ต้องใช้เป็น spacer 2ชั้นแบบนี้ ก็จะหลบพ้นโครงเหล็กโดยที่ไม่ต้องไปตัดหรือว่าทุบโครงเหล็กเดิมรถนะครับส่วนปลั๊กเนี่ยเราก็จะมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับสามารถเสียบต่อกับปลั๊กเดิมรถได้ แบบนี้ นะเราก็ใช้ปลายสายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียบเข้ากับที่ปลั๊ก ลำโพงก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กับลำโพง MTX นะครับตัวนี้เป็นลำโพง2ทางแกนร่วมนะครับก็ใช้ spacer หนุน2ชั้นนะครับตัวนี้เราก็มีปลั๊กตรงรุ่นนะเก็บงานล็อกปลั๊กไว้เรียบร้อยนะครับ ยึดเรียบร้อยนะครับตัวนี้นี่รุ่น TX465C นะครับเป็นลำโพงที่ดีมีคุณภาพนะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Interbrand นะครับติดตั้ง เข้ารูปนะโดยที่ไม่ต้องไปดัดแปลงสภาพเดิมรถด้วยนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะพร้อมที่จะประกอบประตูแล้วนะครับ